สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะมาเล่น 2 โหมดใหม่ในเกม The Mimic Fanmade กันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ นี้ที่ผมจะเล่น 2 โหมดก็คือ Mihari Challenge แบบ Nightmare Mode นะครับ อันนี้เขาสร้างมาใหม่ครับผม เริ่มการจอยเลยนะครับ จากนั้นรอให้คุณผู้ชมเข้ามาครับ แต่เห็นเขาบอกว่าสูงสุดน่าจะประมาณ 8 คนนะครับ พร้อมครับ วิธีการเล่นให้กด Teleport 2 ทีนะครับ แล้วกดอีกทีหนึ่งนะ กดอีกทีนึงแล้วกันครับ ถ้าไม่ติดนะ ประมาณ 2-3 ทีนะครับ Nightmare Mode นะครับ อันนี้เป็นด่านเขาวงกตมิฮารีนะครับ ลักษณะของผีตัวนี้ครับจะโหดมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชม
Oh no!
เคลื่อนที่เร็วครับ แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นด้วยนะ อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับ ในการพิชิตด่านนี้ ผมก็จะมีเทคนิคแนะนำก็ให้ประมาณหลบเถาวัลย์นะครับ ผมจะใช้ตะเกียงเป็นตัวนี้นะครับผม อันนี้เป็นตะเกียงที่ผู้พัฒนาเกมให้มาครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมไปเจอคนสร้างนะครับ คล้ายๆเป็นรูปค้อนนะครับ ถ้าเจอก็จะได้รับเหรียญเลยนะครับ แล้วก็ทำการ restart เกม คุณผู้ชมก็จะได้ตะเกียงตัวนี้มาใช้เลยนะ เข้า warp นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ รอจังหวะก่อน อันนี้มีเพื่อนไปแทงให้อยู่ครับ แนะนำว่าให้ไปกันทีละคนนะครับ เพราะว่าพื้นที่การหลบเถาวัลย์นี่จะน้อยมากๆเลยนะ ตัวละครผมจะมีปัญหาเรื่องเสียง jump scare แล้วก็เสียงผีนะครับ
Hello.
ไปเลยละกัน ขวา กระโหลกแรกนะครับ รีบไปทางขวานะครับ รูปแบบผีคือการสุ่มนะครับ เดินสุ่ม แนะนำให้หลบเถาวัลย์ประมาณอย่าไปกลางมากนะครับ ให้หลบประมาณนี้ครับ ให้เท้าตัวละครนั้น พอดีครับ แต่รู้สึกว่าถ้าหลบอย่างนี้ไม่รอดครับ ผมจะวิ่งไปเลยละกัน
Okay.
มีเสียงเหมือนมีเสียงนะ หรือเปล่า อัน3เหลืออันเดียว โอ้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 แย่แล้ว ได้มุมแล้วนะ ระวังระวังหลบกันเยอะระวังพลาดนะ จังหวะผีแปลกๆนะครับ วิ่งไปเลยแล้วกัน ออกซ้ายรึบสุดท้ายครับ วิ่งเลย ไปเลย ยาโอเค จีจีลบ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 โอเคมันซูมพอดีเลย รูปแบบการเล่นในแม่ก็จะประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งกระโหลกก็คือที่ผมวิ่งเลยนะครับ ที่ผมวิ่งเลยจริงๆ ทำการวางครบทั้ง4อันเลยนะครับ มาลองเล่นกันได้ครับ ในโหมดนี้ผมก็ใช้เวลาเล่นนานอยู่นะ กว่าจะรู้เทคนิคหรือไม่ก็จับจังหวะได้นะ จากนั้นให้คุณผู้ชมเข้าวาร์ปเลยนะครับ อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับตะเกียงที่ผ่านด่าน Nightmare นี้ได้ก็จะได้เป็นตัวสีแดงๆยาวๆแบบนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างที่จะอลังครับแล้วก็ค่อนข้างแสบตามากเลยนะครับผมก็เลยให้เพื่อนๆนะครับเปลี่ยนเป็นตัวอื่นสลับกันนะครับเพื่อลดความเข้มของแสงครับ เป็นตัวสีแดงๆแบบนี้เลยครับออร่าเท่ๆเลยนะครับผม มาลุยกันต่อในด่านต่อไปเลยนะครับ อันนี้จะอยู่ใน game mode นะอันนี้ที่เขาสร้างมานะครับ game mode แต่ว่าด่านซามาวิเลนหายไปนะครับเป็นด่านนี้แทนแล้วก็มีด่านใหม่เพิ่มขึ้นมาครับผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูในตอนต่อๆไปนะครับอีกโหมดนึงนะครับ The Two Sides เลยครับผม มีทั้งโซโล่แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เลยแล้วกันครับ เกมเริ่มแล้วนะครับด่านนี้ผมจำทางได้เลยนะครับประมาณ 80% ครับผม รูปแบบด่านก็ไม่ยากนะครับผมจะใช้ตะเกียงที่ได้มาจากด่านที่แล้วนะเป็นตะเกียงตัวนี้เลยนะครับ ช่วงแรกให้คุณผู้ชมครับพยายามเบี่ยงมาทางขวานะครับ คือเขาจะให้เราหาตัวคันโยกครับ เนี่ยครับจะเจอตัวนี้ครับผม ให้คนหนึ่งครับวางตะเกียงแล้วกดแค่ครั้งเดียวนะครับ จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรแสดงออกมานะครับ ประตูด้านหน้าจะเปิดเลยนะครับให้คุณผู้ชมไปต่อนะตามทางเลย ด่านนี้ก็โอเคนะเขาทำแบบออกมาดีมากเลยนะ แต่บันไดนี่มันจะชันไปหน่อยหรือเปล่านะ เมื่อคุณผู้ชมขึ้นมาถึงตรงบันไดแล้วนะครับก็ ในภารกิจด่านนี้เขาให้หาอุปกรณ์ทั้ง2ชิ้นนะครับ โดยชิ้นแรกครับจะอยู่ในพุ่มไม้ครับเป็นเคียว ด่านนี้ศัตรูที่จะเจอก็คือตัวฟูตาโอโมเตะนะครับ เขาจำลองมาครับผม ให้ตรงไปตามทางเลยนะครับโดยการเบี่ยงขวานะครับผม อันนี้ได้เคียวมาแล้วนะต่อไปก็จะเป็นดาบนะครับ ทำการเก็บ แล้วก็เอาอุปกรณ์2อย่างที่ได้นะครับไปวางให้เรียบร้อย นี่เพื่อนวางเคียวไปแล้วนี่ผมก็จะวางดาบเลยแล้วกันนะ โอเค วาร์ปก็จะทำงานครับ ประตูก็จะทำการเปิดครับจากนั้นให้คุณผู้ชมไปต่อนะครับ ก็จะมาถึงโซนที่เป็นเขาวงกตแล้วนะครับ ในภารกิจด่านนี้ครับให้คุณผู้ชมตามหาเสานะครับทั้ง4เสาทำการกดให้เรียบร้อยนะ ผมให้คุณผู้ชมดูตามทางผมได้เลยครับโดยเน้นจากการออกขวาเป็นหลักนะครับผม ลงไปเรื่อยๆเลย เจอทางแยกนะครับก็เลี้ยวขวาไปอีกนะ จะเจอสวิตช์แท่นแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนที่มาด้วยกันทำการกดนะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์แรก ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ที่2นะครับ ขวาอย่างเดียวครับไม่ยากเลยครับคุณผู้ชม แนะนำให้เดินนะครับจะเจอตัวผีครับต้องระมัดระวังอย่างมาก เมื่อถึงตรงนี้ครับให้เลี้ยวซ้ายไปนะ จะเจอสวิตช์อันที่2ครับ โอเค จากนั้นก็ตามมาต่อครับกลับไปทางเดิมนะ เลี้ยวซ้ายตรงไปตามทางก็จะเป็นการเบี่ยงขวาไปต่อนะครับโอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วหลบก่อนหลบก่อนอ้อ เอาใหม่นะครับ เลี้ยวขวา ตามทางเลยนะคือตอนนี้เหมือนผมมีปัญหาในเรื่องเสียงนะครับซึ่งช่วงแรกมันมีนะ แล้วอยู่ดีก็ไม่มีเสียงเลยครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งจะลำบากในการเล่นอยู่นะ เสียงจัมป์สแกร์คือไม่มีเลยนะ เมื่อกี้เสาแรกครับอันนี้เสาสองถ้าไปทางซ้าย ถ้าเป็นแยกนี้ครับให้คุณผู้ชมตรงไปเลยครับเสาที่3ครับ กลับมาทางเดิมแล้วก็ออกขวาครับ น่าจะเหลืออีก 2-3 โค้งครับผม ช่วงนี้จะมีผีฟาร์มนะครับผีแคมป์ ตอนนี้จะเป็นทางออกแล้วนะ แต่ว่าสวิตช์อันสุดท้ายนี่จะอยู่ฝั่งซ้ายเลยนะครับ มุมนี้เลย ทำการกดได้เลยครับ เรียบร้อย ตอนนี้ประตูมิติก็ทำการเปิดนะครับให้คุณผู้ชมวิ่งเข้าไปได้เลยนะ รอโหลด เมื่อคุณผู้ชมวาร์ปมาที่แมปใหม่ครับให้ทำการหันเมาส์ไปนิดหน่อยนะครับจะเจอหนังสือให้กดนะครับ รึบ เท่านี้ก็จะเป็นการจบในด่านของ The Two Sides เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด่านนี้ผมเล่นครั้งแรกก็รู้สึกงงๆมากนะเพราะว่าเขาวงกตมันจะเหมือนแบบว่าพาเราวนไปอยู่ที่เดิมครับแต่เส้นทางที่แท้จริงก็คือเบี่ยงขวาไปตามทางเลยครับ คุณผู้ชมก็จะสามารถผ่านด่านนี้ได้อย่างสบายเลยครับผม ก็จะได้รับเหรียญไปเลยนะครับ โอเคครับงั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับตะเกียงในด่าน The Two Sides ครับถือว่าให้แสงกำลังดีเลยนะครับ มาสรุปกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตะเกียงทั้งหมดที่เขาอัปเดตนะครับโดยเริ่มจากตะเกียงรูปหน้าตัวละครนะครับก็จะได้มาจากด่าน The Two Sides รูปฟักทองนะครับได้มาจากด่านใหม่ซึ่งผมยังไม่เล่นนะครับสีฟ้าๆเนี่ยเป็นตะเกียงที่มาใหม่นะครับคุณผู้ชมจะได้มาจะต้องเจอ ผู้พัฒนาเกมอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นเทียนที่ผมถือเป็นอุปกรณ์ที่มีตั้งแต่แรกนะครับต่อมาเป็นตะเกียงสีเขียวมาจากในด่าน normal ของมิฮาริ ตะเกียงตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตะเกียงต้องเข้ากลุ่มนะครับตะเกียงนี้คุณผู้ชมจะต้องซื้อ VIP นะครับรูปกะโหลกนี้25 Robux ครับตะเกียงตัวนี้นะครับสีชมพูจะได้มาจากด่าน Insane นะครับแล้วก็ตะเกียงสีเหลืองนะครับตรงนี้เป็นตะเกียงที่ได้มาจากเจอผู้พัฒนาเกมอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งผู้พัฒนาเกมที่เจอตอนนี้จะต้องมีทั้งกดด้วยกัน2คนนะครับแล้วก็เป็นตะเกียงรูปหมวกซามะอีกอันนึงนะครับอันนี้ได้มาจากในด่านของซามะเขาน่าจะแถมมาให้ แล้วก็จะเป็นลูกแก้วอันนี้นะครับที่ผมได้มานะครับเป็นตะเกียงแบบนี้เช่นกันนะครับแล้วก็ตะเกียงสีแดงครับซึ่งได้มาจากด่านมิฮาริระดับ Nightmare นะครับผม รอดูกันต่อในอัปเดตต่อไปของ map fanmade กันนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ รอบนี้ผมจะมาลองแบบโซโล่กันนะครับ ผมว่าจะใช้สูตรล่อผีนี่แหละ ถอยแล้วมาแล้วไปซ้ายรีบไปขวาเลยครับ รูปแบบการเดินของผีคือสุ่มนะ นี่ผมก็เป็นสไตล์ผมโอ้ยยายา อุ้ยไปฝั่งนู้นเฉย ยาวๆยาวๆ ห้ามหยุด คอยเดินแล้วกัน save stamina เนาะ โอ้ย ลบลบลบตะแคงไว้ ไปซ้ายสวนเลยรีบเลยจังหวะนี้ แล้วเข้า step เดียว ไปเลยอย่า เร็วฮึบฮึบ โอเค ลองไปเล่นดูนะครับคุณผู้ชม